นี่หนึ่งค่ะกาเบอร์สองนะคะสำหรับนายกและบัตรกาเบอร์หนึ่งสำหรับบัตรสจค่ะนี่คือจากพรรคประชาชนค่ะสสไหมอยู่บนรถคันนี้กับผู้สมัครพี่นิรันดร์จินดานาถ
ทักทายนักท่องเที่ยวเป็นภาษาอังกฤษให้หน่อย ทักทายนักท่องเที่ยวย่านนี้เป็นภาษาอังกฤษได้หน่อยค่ะ
ภาษาอังกฤษนะครับ
เป็นภาษาอังกฤษเหรอคะ
ย่านนี้นักท่องเที่ยวหมดเลยค่ะ
เพื่อค่ะ Hi, I'm sorry for disturbing your uh, vacation. We are trying to uh, run for office for the provincial administration office for Songkhla province. Please go to vote on the first of February. Please, please go to vote for the first of February. จะพูดภาษาอังกฤษทำไมเขาไม่ใช่ voter เรา
ไม่บอกบอกนักท่องเที่ยว
บอกว่าประชาสัมพันธ์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
ขออนุญาตใช้เสียงสักเล็กน้อยค่ะมาประชาสัมพันธ์ให้กับเบอร์สองค่ะ ผู้สมัครจากพรรคประชาชนค่ะ นายกอบจนะคะ เลือกทันทีนะเอ่อทำทันทีเลือกนิรันดร์เบอร์สองค่ะ
บางที
เลือกนิรันดร์เบอร์สองทำทันทีนะคะ และผู้สมัครสจโจโจ้เบอร์หนึ่งค่ะ ถ้าต้องการการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรามาเปลี่ยนสงขลาไปด้วยกัน สงขลาต้องดีกว่านี้ได้กาเบอร์สองค่ะ กาเบอร์สองส่งคุณนิรันดร์เป็นนายกอบจสวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ไปเลือกตั้งกันค่ะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกเขาว่าเราต้องการการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเลือกคนเดิมก็ได้แบบเก่า เลือกคนเก่าก็ได้แบบเดิม กาเบอร์สองเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสงขลาที่ดีกว่านี้ได้ ขอพี่น้องประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ออกไปเลือกตั้งกันให้เยอะๆ กันให้ถล่มทลาย เพื่อบอกเขาว่าเราต้องการการเปลี่ยนแปลงอยากเห็นสงขลาที่ดีกว่านี้ได้นะคะพี่กาเบอร์สองค่ะเพราะเลือกคนเก่าก็ได้แบบเดิมนะคะ เลือกคนเดิมได้แบบเก่าค่ะเรามาลองสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับจังหวัดสงขลา
เจไม่ลงไม่ได้ เจไม่ลงไม่ได้
โดยใช้ปลายปากกาของท่านนะคะ
ใช่เดี๋ยวรอไฟแดงแล้ว
ในการเลือกผู้สมัครจากพรรคประชาชนค่ะ ผู้สมัคร
ไม่เขาจะวนเข้า
นายกอบจพี่นิรันดร์จินดานาคเบอร์สองนะคะ และผู้สมัครสจคุณโจโจ้เบอร์หนึ่งค่ะ เลือกยกทีมไปเลยนะคะ จะได้ทำงานกันอย่างไร้รอยต่อนะคะ และส่งมอบเศรษฐกิจที่ดี ส่งมอบคุณภาพชีวิตที่ดี ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนหาดใหญ่ และพี่น้องประชาชนชาวสงขลาทั้งหมดค่ะ
วิ่งทันไหมอะ
อย่าลืมออกไปเลือกตั้งกันนะคะ วันที่หนึ่งกุมภาเป็นวันเสาร์ค่ะ เพื่อแสดงพลังว่าเราอยากเห็นสงขลาที่ดีกว่านี้
เปลี่ยนคันไปออฟฟุตตรงนู้น
อยากเห็นอนาคตใหม่ที่ก้าวไกลของสงขลาเลือกเบอร์สองพี่นิรันดร์จินดานาคค่ะ เลือกเบอร์สองพี่นิรันดร์จินดานาคเป็นนายกอบจและเลือกโจโจ้เบอร์หนึ่งเป็นสจค่ะ เพื่อให้พรรคประชาชนได้มารับใช้พี่น้องประชาชนนะคะ อย่างเต็มภาคภูมิค่ะ ขอพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง เลือกตั้งกันวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะคะ อย่าไปผิดวันนะคะ รอบนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันให้ถล่มทลายค่ะ เป็นการส่งสัญญาณว่าเราอยากเห็นสงขลาที่เปลี่ยนแปลงไปกว่านี้ได้ ที่ดีกว่านี้ได้ที่มีอนาคตไกลกว่านี้ได้นะคะออกไป
ตอนนี้เราอยู่แถวหน้าลีการ์เด้นนะคะก็มีถนนคนเดินด้วยนะคะคึกคักเลยทีเดียว
เลือกตั้งกันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ เลือกนายกอบจเบอร์สองค่ะเบอร์สองจากพรรคประชาชนขอบพระคุณค่ะเลือกเบอร์สองนะคะเลือกเบอร์สองจากพรรคประชาชนเพื่อบอกว่าเราต้องการการเปลี่ยนแปลงและเลือกสจเบอร์หนึ่งนะเบอร์สจเบอร์หนึ่งนะคะมาม่ารีแลกซ์อย่าลืมนะคะสจเบอร์หนึ่งค่ะเพื่อบอกว่าเราอยากเห็นสงขลาที่ดีกว่าเดิมที่เปลี่ยนแปลงที่ที่มีอนาคตไกลที่มีอนาคตที่สดใสกว่านี้นะคะเพื่อสุขภาพที่ดีเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีเพื่อเศรษฐกิจที่ดีกว่าเดิมเลือกเบอร์สองค่ะเบอร์สองนิรันดร์จินดานาคค่ะ
โอ้โหสองร้อยหกสิบหกคน
โอ้เยอะเยอะ
คนดูไลฟ์เยอะมาก
ตอนเย็นวันหยุด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่คือเสียงจากพรรคประชาชนนะคะบนรถคันนี้ค่ะนี่คือเสียงของดิฉันสสไหมศิริกัญญานะคะมาช่วยทีมสงขลาหาเสียงค่ะและอยู่กับพวกเรานะคะผู้สมัครนายกอบจเบอร์สองพี่นิรันดร์จินดานาคและผู้สมัครสจหาดใหญ่เขต สองเบอร์หนึ่งค่ะคุณโจโจ้นะคะอยู่กับเราบนรถคันนี้นะคะมาประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งนายกอบจวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้แล้วนะวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้แล้วอย่าลืมไปเลือกตั้งกันให้ถล่มทลายเพื่อส่งเสียงส่งสัญญาณว่าเราอยากเห็นสงขลาเปลี่ยนเราไม่อยากได้กลุ่มเดิมๆคนเดิมๆอีกต่อไปเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอยากเห็นอนาคตที่สดใสของหาดใหญ่และสงขลาต้องออกไปกาเบอร์สองค่ะกาเบอร์สองพี่นิรันดร์จินดานาคทำทันทีพี่นิรันดร์จินดานาคเบอร์สองค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องขออนุญาตใช้เสียงสักเล็กน้อยนะคะในวันหยุดสุดสัปดาห์เรามาประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งนายกอบจที่จะมีในวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ค่ะเราก็เลยต้องเอาตัวมาหาเอาหน้ามาเจอเอาเบอร์มาบอกค่ะวันนี้ผู้สมัครมาด้วยตัวเองอยู่บนรถคันนี้นะคะพี่นิรันดร์จินดานาคนะคะและผู้สมัครสจคุณโจโจ้ก็อยู่บนรถคันนี้เช่นเดียวกันค่ะส่วนดิฉันสสใหม่ศิริกัญญานะคะรับหน้าที่ผู้ช่วยหาเสียงค่ะวันนี้เรามาประชาสัมพันธ์นะคะมาบอกเบอร์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาบอกเบอร์ค่ะว่านายกอบจนะคะ
ฝากด้วยนะครับสจเบอร์หนึ่งครับนายกเบอร์สอง
กาเบอร์สอง บัตรสจกาเบอร์หนึ่งค่ะไปจับเบอร์กันเรียบร้อยสดๆร้อนๆแล้วก็รีบเอามาบอกกับพี่น้องประชาชนค่ะอย่าลืมไปเลือกตั้งกันให้ถล่มทลายค่ะเพื่อสุขภาพที่ดีเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีและเพื่อเศรษฐกิจที่ดีกว่าเดิมของหาดใหญ่นะคะเราต้องเลือกคนใหม่ๆเข้ามาบริหารอบจนะคะเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นดีขึ้นนะคะถ้าเลือกคนเก่า
เอาขาตั้งไปไหนแล้ว อ๋อ เมื่อยเมื่อยเลยนะ พี่ช่วยถือไหม
ไม่เป็นไร
ก็ได้แบบเดิมนะคะเลือกคนเดิมได้แบบเก่าค่ะลองเปลี่ยนมาเลือกคนใหม่ค่ะเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆให้กับสงขลาและหาดใหญ่กันในวันนี้นะคะโดยเลือกพี่นิรันดร์จินดานาคเบอร์สองค่ะนิรันดร์จินดานาคเบอร์สองค่ะจากพรรคประชาชนพรรคส้มๆหรืออดีตพรรคก้าวไกลนั่นเองค่ะพี่น้องประชาชนที่รักการเปลี่ยนแปลงนะคะอย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยผ่านไปค่ะเราไปเลือกตั้งกันค่ะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ค่ะให้ปลายปากกาของ
นี่จุดแลนด์มาร์คเลยเนี่ย
จุดแลนด์มาร์คหาดใหญ่
คุณกำหนดอนาคตของเราเองค่ะด้วยการเลือกเบอร์สองจากพรรคประชาชนพี่นิรันดร์จินดานาคค่ะเบอร์สองพี่นิรันดร์จินดานาคทำทันทีเลือกเบอร์สองค่ะและโจโจ้เบอร์หนึ่งนะคะสจเขตสองค่ะนะคะที่ที่อยู่ตอนนี้ของเรานะคะอย่าลืมไปเลือกตั้งกันค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แลนด์มาร์ค
ขอบพระคุณนะคะทุกคนที่โบกไม้โบกมือทักทายพวกเราขอบคุณค่ะอย่าลืมบอกแม่ไปเลือกตั้งนะ วันที่วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ค่ะจะเป็นวันเลือกตั้งนายกอบจนะคะอย่าลืมออกไปเลือกตั้งกันให้ถล่มทลายค่ะเพื่อส่งสัญญาณว่าเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของจังหวัดสงขลาค่ะเพราะว่าเลือกกลุ่มเก่าๆก็ได้แบบเดิมนะคะเลือกกลุ่มเดิมๆก็ได้แบบเก่าค่ะเรามาเริ่มเปลี่ยนสงขลาและหาดใหญ่ไปด้วยกันด้วยการเลือกเบอร์สองจากพรรคประชาชนค่ะรับรองว่าสร้างความเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ทำทันทีเลือกนิรันดร์เบอร์สองค่ะทำทันทีเลือกนิรันดร์เบอร์สองค่ะและสจกาเบอร์หนึ่งนะคะยกทีมยกจังหวัดกันไปเลยนะคะและอยู่บนรถคันนี้กับพวกเราค่ะผู้สมัครมาแนะนำตัวค่ะเอาตัวมาหาเอาหน้ามาเจอเอาเบอร์มาบอกให้กับทุกคนค่ะมาพร้อมกับผู้สมัครสจคุณโจโจ้นะคะซึ่งถ้ามองขึ้นมาบนรถนะคะคุณโจโจ้จะหน้าตาดีกว่าที่อยู่ที่ป้ายข้างถนนอีกนะคะขอพี่น้องประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งรอบนี้มีบัตรสองใบค่ะมีทั้งบัตรนายกและบัตรสจบัตรนายกจำง่ายๆกาเบอร์สองค่ะกาเบอร์สองให้กับพี่นิรันดร์และบัตรสจกาเบอร์หนึ่งค่ะเบอร์หนึ่งให้กับคุณโจโจ้ค่ะพี่น้องประชาชนคะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้เป็นวันที่สำคัญมากๆเพราะว่าเสียงของพวกท่านมีความหมายมากนะคะเบอร์อะไรคะข้างหลังเบอร์อะไรคะเบอร์สิบเบอร์สี่
แวะแมนดารินก่อนถึงแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเบอร์สี่เบอร์สี่อย่าลืมกาเบอร์สองนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ ครับผม
สวัสดีครับเบอร์สี่พี่ประสิทธิ์ครับเอ่ออันนี้เสียงประชาสัมพันธ์จากพรรคประชาชนนะครับเบอร์หนึ่งครับ เรามาเขาเรียกว่า battle ใช่ไหมครับตอนนี้ เรา battle ในการหาเสียงสวัสดีครับ มีเบอร์สี่คือคนเก่า คนเก่าแต่เราคือคนรุ่นใหม่ที่มาอาสาพัฒนาจังหวัดครับสจ โจโจ้กลยุทธ์คนนี้ครับเบอร์หนึ่งครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ท้ายรถขณะนี้ผมฝากด้วยนะครับสจเบอร์หนึ่งนะครับสจเบอร์หนึ่งอยู่ในเขตพื้นที่นี้มีความชำนาญเรื่อง
พี่นิรันดร์เบอร์สองตัวจริงเป็นกันเองและน่ารักมากนะคะมีความรู้ความสามารถขอบคุณมากนะคะ
ทั้งเศรษฐศาสตร์ครับและวิศวกรรมครับ ทุกคนจะได้เห็นการก่อสร้างที่ดีขึ้นประหยัดมากขึ้น ไม่การมีการใช้นวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาบริหารงานในอบจครับมีการทำมวลชนรูปแบบใหม่ครับมีการทำการเมืองรูปแบบใหม่ครับมีการหาเสียงรูปแบบใหม่ครับอ้อเมื่อกี้จำเบอร์ผิดครับพี่ประสิทธิ์เบอร์ห้านะครับผมสจ หมายเลขหนึ่งครับจากพรรคประชาชนครับยังไงเราก็ จะมาขับเคลื่อนหาดใหญ่สงขลาไปด้วยกันนะครับเพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่เป็นเศรษฐกิจหลักของจังหวัดเราอยากให้พ่อแม่พี่น้องในหาดใหญ่ทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีกินดีมีความอยู่ที่ พัฒนาก้าวหน้าจากเดิมที่เป็นอยู่ครับปัจจุบันครับงบประมาณเดิมที่ทีมเก่าๆเคยใช้ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทก็ยังเหมือนเดิมครับวันนี้ครับฝากคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับหลังรถคันนี้นี่เองครับสจเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งก็คือมาอันดับหนึ่งและที่หนึ่งครับมาเบอร์ห้าก็มาที่ห้านะครับก็อาจจะต้อง
ว่าเขา
ขับเคลื่อนด้วยคนรุ่นใหม่
อย่าไปว่าเขา
อ๋อ
<laughs> พี่เนี่ย
อ๋อโอเค เบอร์หนึ่งอยู่ตรงนี้ก็คือที่หนึ่งครับเรานำหน้า ด้วยการขับรถไปข้างหน้านำอยู่ข้างหน้าเบอร์ที่มาข้างหลังครับเบอร์หนึ่งอยู่ข้างหน้าเบอร์อื่นก็อยู่ข้างหลังครับฝากด้วยนะครับสจเบอร์หนึ่งคนนี้เป็นคนรุ่นใหม่อายุกำลังเหมาะกับการทำงานสามสิบกว่าๆไม่เกินสี่สิบมีประสบการณ์ปริญญาทั้งวิศวกรรมศาสตร์มีประสบการณ์มีปริญญาทั้งเศรษฐศาสตร์สามารถขับเคลื่อนครับสามารถ สามารถพัฒนาพื้นที่นี้พื้นที่ไข่แดงพื้นที่ที่เป็นยุทธศาสตร์พื้นที่ที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าหาดใหญ่มีดีมากกว่ากิมหยงมีดีมากกว่าอื่นๆที่ทุกคนรู้เราจะมีแลนด์มาร์คใหม่ๆเราจะมีการขับเคลื่อนอีเวนต์ต่างๆใหม่ๆเราจะขับเคลื่อนที่ มีประสิทธิภาพมีความ lean มากขึ้นงบประมาณที่มีอยู่อาจจะไม่มีประสิทธิภาพเราจะทำให้มันดียิ่งขึ้น
เปิดจัดแถวอยู่เราน่าจะเป่าให้เขาหน่อย
เดี๋ยวของดใช้เสียงเพราะว่าพี่ทหารและพี่ตำรวจกำลังลงแถวอยู่นะครับ
เขาตั้งใจพยายามให้มันดังอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วแบบว่าได้
ตีกัน
เรามีมารยาทไงเราก็เงียบให้เขานะ
เบอร์สี่เพราะสจนี่ก็ต้องเบอร์สี่กับเบอร์ห้า ต้องบัตรเสียก่อน เราสองเบอร์เพราะไม่ส่งสองคน
ตอนนี้นะคะ ในย่านนี้กำลังจะมีพิธีเปิดนะคะเอ่ออยากให้ดูพิธีเปิดนะคะ
มีการไลฟ์
อ๋อนี่ก็เตรียมจับมือใหม่
แต่รวมแถว
เป็นรวมแถวปีใหม่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ที่ใช้เสียงไม่ใช่พวกเรานะคะ
ครับผมพี่ได้สวัสดีผมอยู่บนรถแอร์อีกหนึ่งมีอะไรด่วนไหม อ่าตอนนี้ผมอยู่ในหาดใหญ่กับพี่ อ๋ออ๋ออ๋อผมอยู่ที่หาดใหญ่ตอนนี้อยู่บนรถแอร์นี้ครับ
ขออนุญาตใช้เสียงต่อนะครับพอดีเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขารวมแถวเราก็
ได้ได้
ของดใช้เสียงชั่วคราวเมื่อกี้
ไม่รู้แต่ตอนสัมผัสเดียวดีนะ
อันนี้เสียงประชาสัมพันธ์ครับจากพรรคประชาชนนะครับข้างหลังรถนี้ก็จะเป็น
เออ
ผู้สมัครนายกอบจครับคุณนิรันดร์จินดานาคเบอร์สองครับเป็นคนที่มีอุดมการณ์มีความมุ่งมั่นครับตั้งใจขับเคลื่อนนโยบายต่างๆมาให้พ่อแม่พี่น้อง
ได้ครับ ได้ครับพี่ได้ ครับครับสวัสดีครับ ครับครับครับ
ได้เลือกแล้วเราส่งเขาเป็นผู้บริหารในอบจครับและอย่าลืมครับเพื่อความทำงานที่มีประสิทธิภาพครับโปรดเลือกสจ จากพรรคประชาชนสจหมายเลขหนึ่งยกทีมครับในเขตหาดใหญ่ให้ไปช่วยตรวจสอบดูแลเรื่องสภานิติบัญญัติการใช้อำนาจสภาให้มีประสิทธิภาพสูงสุดครับนอกจากทำงานเก่งแล้วยังมีการตรวจสอบซึ่งกันและกันครับก็จะเป็นอบจที่โปร่งใสเป็นอบจที่ทุกคนอยากเห็นเป็นอบจที่จะทำให้จังหวัดหรือเมืองเราเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมครับแต่การเริ่มต้นง่ายเพียงนิดเดียวครับแค่วันที่หนึ่งกุมภาเลือกสจ เบอร์หนึ่งทั้งทีมครับเลือกนายกอบจ เบอร์สองครับก็เป็นเพียงการทำง่ายๆแต่เกิดผลยิ่งใหญ่สำหรับจังหวัดเรามากๆครับและจะส่งผลในระดับประเทศครับ
บอกพี่ธรขับเร็วๆหน่อย บอกพี่ธรขับไม่ต้อง
ไปเลย
พี่ธร
ปิดไฟแดง
พี่จอนไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยครับ ไปเลยครับพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาอำนวยความสะดวกขอบคุณพี่มากครับพี่จราจรครับที่อำนวยความสะดวกให้เรา
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขออภัยด้วยนะคะขออภัยด้วยนะคะ
ขออภัยด้วยครับพี่น้องประชาชนขออภัยด้วยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับนี่คือเสียงประชาสัมพันธ์จากพรรคประชาชนครับหลังรถนี้จะมีสสไหมศิริกัญญา รองหัวหน้าพรรคประชาชนผู้กำหนดทิศทางนโยบายยุทธศาสตร์ต่างๆมาจากคุณไหมหลังรถผมนี้เองและข้างหลังด้านขวามือผมนี้สวัสดีครับโปรดเลือกครับ โปรดเลือกครับนายกอบจเบอร์สองคุณนิรันดร์ครับข้างหลังรถนี้คือคุณไหมศิริกัญญาครับแล้วฝากสจเบอร์หนึ่งด้วยนะครับผมโจโจ้เขตหนึ่งเขตนี้นะครับเบอร์หนึ่งสจ เบอร์สองนายกนะครับขอบคุณครับฝากด้วยนะครับสจเบอร์หนึ่งนายกเบอร์สองนะครับวันที่หนึ่งกุมภาเข้าคูหากาบัตรนายกเบอร์สองกาบัตรสจเบอร์หนึ่งนะครับจำง่ายๆสจเบอร์หนึ่งนายกเบอร์สองนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งครับใครที่ได้ยินเสียงนี้แล้ววันที่หนึ่งกุมภาสละเวลาหลังจาก กิจกรรมวันตรุษจีนครอบครัวเจอกันแล้วสละเวลาเพียงเล็กน้อยครับในวันเสาร์เข้าไปเลือกสจเบอร์หนึ่งนะครับนายกเบอร์สองครับ ง่ายๆเพียงเท่านี้ครับหาดใหญ่
ไม่เหมือนเดิมแล้ว เราจะชนะได้คือมีอยู่สามอย่าง อันที่หนึ่งเราต้องขยันกว่า อันที่สองเราต้องแม่นกว่า และอันที่สามเราต้องเร็วกว่า แม่นกว่าขยันกว่า แล้วก็เร็วกว่า อันนี้คือจุดแข็งของพวกเรา